เราก็มาเช็คดูกันนะครับ ต้องเช็คทุกจุดนะครับเพื่อนๆว่าโอเค อันนี้สีเหมือนกัน เราก็ เสียบได้นะครับปลั๊กเนี่ยมันจะบังคับมันอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆบังคับ ของมันอยู่แล้วนะครับ ให้มันแบบ เข้าของมันอยู่แล้ว มันจะไม่สามารถ ไปใส่กับ ช่องอื่นได้นะครับ เพราะปลั๊กสวิตช์กุญแจนะครับ อันนี้สี่สี่ช่องกลางนะครับ เราก็ดูว่าอันนี้ สวัสดีครับ เพื่อนๆผมช่างปุ๋ยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับเพื่อนๆก็ จะมาพาเพื่อนๆนะครับ เปลี่ยน สายไฟเมนนะครับโนวานะครับโนวาเอสนะครับ โนวาสี่เกียร์นะครับคันนี้เป็นสี่เกียร์ โนวาสี่เกียร์กับห้าเกียร์เนี่ย มันจะมีความแตกต่างกันนะครับ เดี๋ยวผมแกะสายไฟออกให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าสายไฟอ่ะมันจะใช้ไม่เหมือนกันนะครับ มันจะต่างกันตรงไหน มันก็นี่ครับปลั๊กที่กล่องตัวนี้จะอยู่กล่อง ซี ดี ไอ จะอยู่ท้ายรถนะครับ เพราะว่ามี เอฟ ซี บางท่านก็ถามมาเหมือนกันว่าชุดไฟตัวนี้มันเหมือนกันหรือเปล่านะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ อันนี้เป็นห้าเอ้ยอันนี้เป็นหกนะครับนี่ มันจะไม่เหมือนกัน ผมหยิบตัวนี้ให้ดูเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย มันจะหกนะครับ แล้ว มันจะมีกล่องตัวหนึ่งกล่องห้าเกียร์ มันจะเป็นหกปลั๊กเหมือนกัน แต่มันจะแยกเป็นสองช่องนะครับเหมือนในตัวของเทน่านะครับ เพื่อนๆก็ต้องดูนิดนึงนะครับว่ารถเพื่อนๆนั้นมันกล่องตัวไหนนะครับ เวลาซื้อสายไฟมาใส่นะครับ ก็ต้องดูนิดนึง แล้วเดี๋ยวมาดูวิธีใส่นะครับว่ามันจะยากหรือเปล่า ไม่ยากนะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆรื้อกาบออกหมดแล้วอย่างเงี้ย แกะกาบออกหมดทั้งคันเงี้ยก็สามารถเดินได้เลย ถ้าซื้อสายไฟมาตรงรุ่นนะครับกล่องนะครับ แล้วเดี๋ยวดูแผ่นชาร์จตัวนี้นะครับ ก็ ดึงออกได้ไหมอ่าออกได้เลยนะครับ ตัวนี้ แล้วตัวนี้ก็เป็นเกน้ำมันนะครับ เป็นปลั๊กเกน้ำมัน ก็แกะนี่นี่ปลั๊กทูทีจะอยู่ตรงนี้ จะดึงออกมาอย่างนี้เลยนะครับนี่ <coughs> เดี๋ยวมา เริ่มเช็คกล่อง ซี ดี ไอ ก่อนนะครับ ว่าปลั๊ก สายไฟเมน ชุดเมนที่เราซื้อมาเนี่ย มันจะตรงกันหรือเปล่านะครับ เราจะดูนะครับว่าสีโค้ดเนี่ยจะเหมือนกันไหมนะครับอันอย่างเงี้ยเราลองเทียบสีดูนะครับเนี่ยเทียบดูให้มันเหมือนกันนะครับ นี่มองดูคร่าวๆแล้วก็ โอเคนะครับ โค้ดตรงกันนะครับ นี่ครับเราก็พอตรงกันเราก็เสียบได้เลยใช่อย่างนี้ เพราะเราต้องเช็คนิดนึงนะครับสายไฟของเทียมบางทีมันมาไม่ตรงกันนะครับ โค้ดมาไม่ตรงกันแล้วเราใส่ไปแล้วทำไมมันมีปัญหามันสตาร์ทไม่ได้ไฟไม่มานะครับมี เอฟ ซี บางท่านเคยถามมานะครับเปลี่ยนสายไฟแล้วมัน ใช้ไม่ได้นะครับ นี่อันนี้ก็รู้สึกว่าอันนี้กล่องไฟเขาเปลี่ยนมาแล้วนะครับ มันก็เลยเป็นกล่องเทียมนะครับอันนี้มันก็เลยเวลาใส่เข้ากับปลั๊กตัวเนี้ยมันจะลำบากนิดนึง อ่าโอเคเข้าได้แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดู สาย ไฟชาร์จนะครับแผ่นชาร์จตัวนี้ว่าตำแหน่งและสีตรงกันไหมอ่าโอเคอย่างนี้เหมือนกันตรงกันเราก็ จับใส่ได้เลยนะครับ เพราะว่าถ้ามันไม่ตรงกันนั้นเราต้องแก้ไขนะครับให้มันตรงกันก่อน อันนี้จะเป็นไฟท้ายนะครับชุดนี้จะเป็นไฟท้ายนะครับสายเส้นนี้ ไฟที่ไฟท้ายนะครับดูสีเทียบกับ ของเดิมแล้ว ก็ ตรงนะครับเพราะว่าดูจากตรงนี้ก็ได้นะครับเนี่ยให้สีมันมาเหมือนกันนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยก็ใช้ได้ถ้ามันตรงแล้วตัวนี้ก็ จะเป็นนี่ครับ ถังน้ำมันนะครับลูกลอยถังน้ำมันเห็นไหมครับดูสีมาน้ำเงินเหลืองเขียวนะมาเหมือนกันนะครับนี่สายออโต้ลูปนะครับเราก็เสียบไปที่กระป๋องได้เลยนะครับกระป๋องนี่ได้เลย เวลาออโต้ลูปมันใกล้จะหมดแล้วเขาก็จะเตือนนะครับตรงนี้ อันนี้ จะเป็นพวกไฟเลี้ยวนะครับเราก็เอาสายไฟเลี้ยวในสีเดียวกันเนี่ย เราเสียบไปได้เลยนะครับมันเสียบได้เลยนะครับอันนี้สีตรงกันก็เสียบได้เลยนะครับถ้าเราก็ต้องร้อยมาตามนี้นะครับแล้วเดี๋ยวแกะโช้คออกก่อนนะครับเพื่อที่จะดึงออกไปข้างหน้าเราจะเริ่มไล่จากข้างหลังไปก่อนนะครับ ชุดนี้ก็จะไปฝั่งจานไฟนะครับ เราก็ แกะของเดิมออกก่อนนะครับอันนี้จะมีปลั๊กสี่ช่องกลางกับ หกช่องเล็กนะครับหกช่องจิ๋วนะครับเราแกะสี่ช่องกลางออกก่อนนะครับ แล้วเราก็มาเช็คดูกันนะครับต้องเช็คทุกจุดนะครับเพื่อนๆว่าสีจะเหมือนกันหรือเปล่านะครับเนี่ยเช็คนะครับ เช็คดูว่าโอเคอันนี้สีเหมือนกันเราก็ เสียบได้นะครับ ถ้าสีเหมือนกันเราเสียบได้เลยถ้าไม่เหมือนกันนี่ต้องแก้ไขก่อนนะครับแล้วก็เช็คด้วยว่าเข้าออกสีตรงกันไหม นะครับ อันนี้ก็สี ดำแดงนี่ก็ไป มาจากคอยสตาร์ทไปกล่อง ซี ดี ไอ นะครับ โอเคอีกปลั๊กหนึ่งนี้จะเป็นสวิตช์ไฟเกียร์นะครับปลั๊กนี้นี่ครับจะสวิตช์ไฟเกียร์ เนี่ยเราก็ดึงมันออกมาแล้วเราก็ดูสีอีกเหมือนเดิมนะครับว่าเหมือนกันไหมนะครับ อ่าโอเคเหมือนกันก็ เสียบได้เลยนะครับ โอเคตรงนี้ก็เป็น คอยหัวเทียนนะครับ นี่มันจะมีปลั๊กตัวนี้นะครับเอาออกแล้วก็เอา ของใหม่ขึ้นมานะครับของใหม่ปลั๊กคอยหัวเทียนตัวเนี้ย ที่จริงของเดิมติดรถมันจะเป็นดำเหลืองนะครับแต่อันนี้มันกลายเป็นเหลืองดำก็ ไม่เป็นไรนะครับ เราก็ ใช้ได้ขอให้มันสายมันใช้ได้มันไม่ขาดก็พอไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นสายแต่และนี่ก็ จะเป็นสายกาวนะครับก็จะวิ่งขึ้นไปอย่างนี้นะครับเนี่ยมันจะบังคับมันอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆบังคับ ของมันอยู่แล้วนะครับให้มันแบบ เข้าของมันอยู่แล้วมันจะไม่สามารถ ไปใส่กับ ช่องอื่นได้นะครับเพราะ โรงงานนี้เขาพยายามทำมาเพื่อบังคับ ให้มันไปทิศทางนี้อยู่แล้วนะครับ แต่เราต้องดูเรื่องสีนิดนึงให้สีมันตรงกันนะครับก่อนที่จะเสียบ ผมร้อยแล้วก็ เสียบเลยดีกว่านะครับเพื่อที่จะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับ โอเคผมร้อยขึ้นมาข้างหน้าแล้วนะครับแล้วก็ เช่นเคยนะครับเพื่อนๆก็ต้องเช็คปลั๊กนิดนึงว่าตรงกันหรือเปล่าอันนี้คือปลั๊กสวิตช์กุญแจนะครับอันนี้สี่ สี่ช่องกลางนะครับเราก็ดูว่าอันนี้ ดำขาวอ่าอันนี้ขาวดำก็ได้นะครับเพราะมันอันเดียวกันเพราะแดงเขียวเนี่ยเพราะว่าของเทียมกับของแท้มันก็จะ ต่างกันตรงนี้นิดนึงนะครับของซีเขาไม่มีสีนะครับ มันก็จะหายากแล้วก็เสียบเข้าไป ต่อมาก็ อันนี้ เอาเอาอันนี้ก่อนดีกว่าปลั๊กไมค์ตัวนี้นะครับไมค์ตัวนี้จะเป็นเก้าช่องนะครับตัวนี้เก้าช่องเห็นไหมครับไมค์เนี่ยเก้าช่องก็ เสียบเสร็จแล้วก็เดี๋ยวดูสีนะครับเหลืองเขียวเอ่อเขียวแดงเขียวแดงแล้วก็ มันจะมี น้ำเงินขาวน้ำเงินขาวแล้วก็ดำส้มน้ำตาลโอเคอันนี้ถูกต้องนะครับครบ เสร็จแล้วก็ มาดูตัวนี้ต่อ อันนี้ก็จะมาที่ไมค์อีกเหมือนกันนะครับอันนี้ ที่ไมค์เหมือนกันก็เสียบ ดูเลยนะครับ เสียบแล้วก็ดูสี นี่เหลืองแดง น้ำเงินแดงอะไรเงี้ยเนี่ยให้สีมันคล้ายคลึงกันนะครับบางทีอาจจะมีเพี้ยนบ้างก็โอเคใช้ได้อย่างนี้ใช้ได้แล้วนะครับเสร็จแล้วก็เหลืออะไรล่ะ น่าจะหมดแล้วอ๋อเหลือตัวนี้อันหนึ่ง อันนี้นะครับ อันนี้มาสวิตช์ปิดเปิดไฟนะครับก็ เสียบเลยนะครับแต่ ก่อนพอเสียบเสร็จก็ต้องดูด้วยว่าเหลืองกับเหลืองตรงกันน้ำตาลน้ำตาลนะครับดำเขียวโอเคอย่างเงี้ยตรงกันก็เสร็จเรียบร้อย แล้วที่เหลือก็ อย่างไฟเลี้ยวเนี่ย ก็ จำตามนี้เลยนะครับไฟเลี้ยวเนี่ยอันนี้สีส้มก็ต้องมา ใส่สีส้มนะครับ สีเขียวนี่ก็เป็นกาวนะครับ เพราะไฟเลี้ยวมันจะมีแยกซ้ายขวานะครับอันนี้ ขวานี่ก็เป็นสีฟ้านะครับก็ใส่สีฟ้าอย่างนี้เลย แล้วก็ กาวนะครับนี่กาวจะเป็นเขียวสำหรับ Honda เสร็จแล้วก็ อันนี้ก็ส้มจาก ประกับไฟเลี้ยวนะครับประกับไฟเลี้ยวมาหาส้มนะครับอันนี้ก็ส้ม อันนี้ก็สีฟ้านิดนึงก็โอเค เสร็จแล้วก็ เหลืออะไรล่ะต้องมี เสร็จแล้ว มันจะต้อง เหลืออันหนึ่ง โอเคนะครับก็ประมาณนี้ก่อนไอ้ชุดนี้เป็นสายสายไฟหน้านะครับ อันนี้เป็นสายสต็อปไฟเบรกนะครับเดี๋ยวผมค่อยต่ออีกทีหนึ่ง ก็โอเคเดี๋ยวผมไปต่อขั้วแบตแล้วก็มาลองกันนะครับ แบตเตอรี่ผมก็ต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆสายไฟชุดใหม่ก็วางลงไปเรียบร้อยแล้วเอาตัวนี้เดี๋ยว อันนี้แป๊บนึงตัวนี้เป็นโหลดตัวโหลดไฟหน้าไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวค่อยต่อเห็นไหมครับว่าถ้าถูกต้องไฟเกียร์ว่างก็ขึ้นนะโอเค แล้วก็เปิดไฟเลี้ยวนะไฟเลี้ยวพลิบแล้วนะครับดูด้านหน้านะครับมา บีบแตรดูนะครับ อ่าโอเคนะครับ เดี๋ยว อันนี้ปิดไฟนะครับอันนี้เปิดไฟสูงต่ำโอเคใช้ได้ ก็โอเคนะครับมันก็ใช้งานได้นะครับสายไฟถึงจะเป็น สายไฟของเทียมนะครับเพื่อนๆเราก็ ใช้งานได้นะครับถ้าเกิดว่า สายนั้นเขา ต่อมาดีนะครับแล้วก็แจ็คตรงถ้าแจ็คไม่ตรงเราก็สามารถแก้ไขได้นะครับก็เดี๋ยว ผมเก็บรายละเอียดนิดนึงประกอบเสร็จก็ใช้ได้แล้วนะครับเพราะเหลือแต่ใส่โช้คหลังสายไฟนั้นก็เก็บเรียบร้อยแล้วแล้วก็ประกอบอุปกรณ์รถก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคลิปนี้ก็หวังว่าคงจะเป็นแนวทางแก่เพื่อนๆนะครับที่ใช้ โนวา สี่เกียร์นะครับก็สามารถลองเปลี่ยนแล้วก็ ทำเองได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ